ก็แล้ว วันนี้นะคะ ก็คัดต้นไม้ให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าบอกเอาสูงๆเน้นทรงด้วยนะคะ ลูกค้าเอาไปซ่อมนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคา 250 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยหรือว่าทักแชทเข้ามาก็ได้สวย สวยมาก นี่ดู ต้นสูงๆชะลูดชะลูดนะคะ ต้นแบบนี้โตไวแน่นอนนะคะคัดทรงให้ด้วย นี่ค่ะ ลูกค้ามาจาก อำเภอการไม่ใช่อำเภอจังหวัดกาญจนบุรีมาเดี๋ยวพี่ไปถ่ายลูกค้าหน่อย นี่ค่ะ รถมาจอดรอแล้วนะคะ ตอนนี้เที่ยงตรงนะคะ แต่ว่าเรา ขายก่อนนะคะ เอาเงินก่อน นี่ค่ะ แบบนี้คัดให้ลูกค้า นี่ค่ะ พุ่มนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้เลย